มันมีอยู่อันหนึ่ง นะครับที่เป็นห่วงนะฮะที่เป็นห่วง เปิดวันนี้ไม่มีคอร์สปลา นะไม่มีคอร์สปลาแต่สมมุติถ้าเกิดเป็นปลาเนี่ยนะฮะเป็นปลาเนี่ย เนื้อมันไม่เหนียวเหมือนกับพวกสัตว์สองเท้าหรือสัตว์สี่เท้า เนื้อมันค่อนข้างที่จะจับไม่แน่นคืออาจจะมีเขาเรียกว่าเนื้อร่วนๆนะฮะเนื้อร่วนคือเนื้อมันแยกออกได้ นะ ภาชนะที่ใช้ก็เป็นมีดส้อมเหมือนกันแต่มีดส้อมที่มีลักษณะต่างกันกับ มีดส้อมขาวนะฮะมันต่างกัน คือ ตัวใบของมีดเนี่ย จะเป็นโลหะชนิดเดียวกับตัวด้าม นะคือเป็นกระไหล่เงินทั้งคู่ นะแต่ถ้าเกิดเป็นมีดเนื้อ ตัวด้ามจะเป็นกระไหล่เงินตัวใบจะเป็นใบสแตนเลสที่มีความคม นะฮะฉะนั้นตัวมีดปลา ตัวนี้หรือสำหรับรับประทานอาหารทะเลนั้นจะไม่มีความคมเท่าไหร่นะฮะจะมีความคมเป็นตัวไว้สำหรับเพียงแค่กดชิ้นอาหารให้แยกจากกัน กับตัวช่วยประคองชิ้นอาหาร ให้ส้อมนั้นจิ้มได้ ทีนี้เมื่อปลาเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมนำเรียนให้ทราบว่า อย่างเช่นปลากระพงเนี่ย นะปลากระพงซอสขาวมีเนื้อค่อนข้างหนานะเพราะใช้ปลากระพงตัวใหญ่เนี่ยแต่ความเหนียวไม่ค่อยมี นะจิ้มชิ้นปลานั้นแรกๆอาจจะจิ้มขึ้นได้นะแต่เมื่อแยกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะ ให้ท่านนะจิ้มส้อมในจานเนี่ยนะครับแล้วก็นำมีดนะค่อยๆตะล่อมเนื้อปลาให้เป็นก้อน แล้วก็ป้ายไว้บน ด้านหลังของใบส้อมเนี่ยนะฮะด้านหลังของใบส้อมเนี่ย แล้วก็ส่งเข้าปาก นะ อย่าใช้ตัก แบบอาหารไทยเรานะใช้ส้อมตักอาหารเข้าไป นะเพราะมันอาจจะมือไม้กลางแบบที่ผมนำเสนอว่าเราจิ้มส้อมเนี่ยเราใช้เพียงหมุนข้อมือส่งเข้าปากเท่านั้นเอง นะแต่เนื้อปลาจิ้มแล้วอาจจะไม่ติดนะก็ให้ตะล่อมเนื้อปลานั้นอยู่บน หลังของใบส้อมเนี่ยนะครับแล้วก็ค่อยส่งเข้าปาก นะ สมมุติว่ารับทานไก่อบแฮมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ แสดงเครื่องหมายในการอิ่มเจ้าที่บริการก็จะเก็บภาชนะ อาหารคาวชุดสุดท้ายนั้น จานเพจหรือจานโชว์นะหรือจานหลักเนี่ยนะเจ้าที่บริการจะเก็บไปด้วยเมื่อทานอาหาร คาวฝรั่งชุดสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับจานขนมปังที่ใช้รับทานควบคู่กับอาหารคาวฝรั่งนั้นจะเก็บเข้าไปด้วย นะ ส่วนแก้วเหล้าต่างๆนั้นจะวางไว้ที่เดิม หรือวางไว้จุดเดิม นะแต่ถ้าเกิดเป็นงานไม่พิธีการส่วนใหญ่ถ้าเกิดเลี้ยงตามโรงแรมนั้นก็อาจจะเก็บแก้วไวน์ไปก็ได้ นะแต่ส่วนในการปฏิบัติของ กรมพลาเรานะฮะเราจะไม่เก็บแก้วไวน์ออกไปนะ ข้อต่อไปเป็น ของหวานนะไอศกรีม fruit salad นะครับไอศกรีมนั้นหรือของหวานนั้น เสิร์ฟควบคู่กับเหล้าแชมเปญ นะ เจ้าที่บริการก็นำแชมเปญเข้ามาริน นะครับ นะครับเมื่อรินแชมเปญเสร็จ ก็นำของหวานมาลง ของหวานในวันนี้นะก็คือไอศกรีม fruit salad ทางผมกำหนดให้มาเป็นจานนะ ภาชนะในการรับทานก็คือใช้ช้อนส้อมหวานนะ เป็นภาชนะในการรับทาน เจ้าที่บริการจะนำไอศกรีมมาลงให้นะครับแล้วก็จะหยิบ ช้อนส้อมที่วางไว้เหนือจานทีแรกเนี่ย ลงมาวางข้างจาน ครับช่วงนี้ อาหารหวาน นะครับคือทานของหวานได้อย่างเดียวเครื่องดื่ม รอ ระหว่างเวลาพิธีการ นะ อย่าไปยกมาดื่มก่อนนะครับเราก็จะทานของหวานเรื่อยไป นะทานไปจนป่า ได้เวลาผู้ที่เป็นประธานนะประธานนั้นจะให้สัญญาณให้สัญญาณโดยใช้ภาชนะในการรับทานเนี่ย นะเมื่อสมัยก่อนนะครับ อาจจะเป็นกระดิ่งหรือเป็นสัญญาณอะไรให้สัญญาณ ว่าจะเริ่มพิธีการ แต่ปัจจุบันนั้น แม้แต่ทางสำนักพระราชวังนะก็จะใช้ส้อมหรือช้อนเนี่ยนะให้สัญญาณกับแก้ว นะเคาะให้สัญญาณกับแก้วทุกคนที่รับทานอาหารอยู่จะต้องวางภาชนะ นะแล้วก็ฟัง ว่าประธานนั้น ในงานนั้นจะกล่าวอะไรกล่าวอวยพร หรือกล่าวถวายพระพรให้กับผู้ที่เป็นประมุขของประเทศนั้นๆนะ ระหว่างนี้นะ ท่านวางภาชนะไม่ต้องแสดงเครื่องหมายในการหยิบวางปกติ เมื่อทางเจ้าภาพหรือผู้กล่าวนั้นเชิญชวนให้ท่าน ดื่มอวยพรหรือดื่มอวยพร
อ่าโอเคโอเค
ท่านต้องลุกขึ้นมานะครับลุกขึ้น นะครับ
อ่าอ่าได้ได้
บางครั้งถ้าเกิดท่านรู้ตัวก่อนนะผ้าเช็ดมือนั้น
โอเค
อาจจะพับเข้าๆไว้
เข้ามายัง
นะอาจจะพับเข้าๆไว้แล้ววางไว้ที่เก้าอี้ก็ได้นะแล้วยกขึ้นดื่ม
โอเคครับ
ถือแก้วแชมเปญขึ้นมานะถืออยู่ระดับอกนะถืออยู่ระดับอก นะ พอเจ้าภาพ กล่าวเสร็จ ดื่มให้กับใครนะ จะยกแก้วขึ้นมานะสมมติดื่มให้กับแขกผู้มีเกียรติจะมองไปที่แขกผู้มีเกียรติแล้วยกขึ้น นะเพื่อแสดงความเคารพแขกผู้มีเกียรตินั้นจะนั่งอยู่ นะจะไม่ดื่มด้วยจะไม่ลุกขึ้นยืนด้วยเพราะดื่มให้กับแขกผู้มีเกียรติ ผู้ที่รับในการดื่มให้นั้นจะนั่งอยู่ นะเจ้าภาพจะยกขึ้นดื่ม ดื่มเสร็จก็วางที่เดิมหรือบางครั้งตอนนี้อาจจะมีขั้นตอนต่อไปอาจจะวางไว้ใกล้ตัวที่สุดก็ได้ เพื่อสะดวกในการหยิบใช้ต่อไป เจ้าภาพดื่มเสร็จนะครับ แขก จะดื่มตอบ ให้กับเจ้าภาพ นะแขกก็จะกล่าว ผู้ที่เป็นเจ้าภาพที่เขาดื่มให้ก็จะนั่งเช่นเดียวกับครั้งแรก นะ ผู้ร่วมโต๊ะ ก็จะยกขึ้นดื่มเช่นเดียวกัน นะพอช่วงพิธีการตรงนี้เสร็จ แชมเปญยังเหลือตอนนี้ท่านสามารถดื่มได้ นะแต่การดื่มแชมเปญนั้นแบบที่ผมนำเรียนให้ทราบว่าจริงๆแล้วบางครั้งนะแก้วทรงนี้ถามว่ายังใช้อยู่ไหมยังใช้อยู่ แต่แชมเปญจริงๆแล้วเวลารินเสิร์ฟจริงๆนะ มันจะไม่ได้ปริมาณตามนี้มันจะได้ประมาณแค่ครึ่งหนึ่ง เหล้าหนึ่งขวดนะแชมเปญนั้นมีประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบ นะซีซีนั้น จะรินให้เต็มสิบแก้วนั้นบางครั้งลำบาก ต้องรินให้เฉลี่ยในขวดหนึ่งต้องรินให้ครบคนในสายของเขา นะฮะ ฉะนั้นน้ำปริมาณของแชมเปญอาจจะน้อยฉะนั้นดื่มครั้งแรกครั้งที่สองหรือครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่นั้น อย่าดื่มให้ถึงกับต้องกระดกแก้วเข้าไปเลย หรือถึงกับหมดแก้วทีเดียวนะต้องกะปริมาณให้ดี นะครับ แสดงว่ารับทานของหวานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้อีกอันหนึ่งอาจจะมีกาแฟหรือชานะฮะ เจ้าที่บริการสามารถมาลงได้เลย หรือบางครั้งอาจจะเก็บจานของหวานเข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยลงชาหรือกาแฟก็ได้นะครับ ถ้าเป็นงานพิธีการนะก็จะมีน้ำกาแฟลงมาในถ้วยอย่างเดียวส่วนน้ำตาลกับครีมเทียมหรือนมสดเนี่ย จะใส่เปมาเสิร์ฟให้เราทีหลังนะเมื่อเขาลงกาแฟเสร็จ ถ้าเกิดเจ้าที่บริการมาเสิร์ฟให้ท่านไม่ต้องการท่านยกมือบอกเจ้าที่บริการจะถอยไปหรือถ้าเกิดจะ เอาเครื่องปรุงแต่งรสนั้นนะ ด้านใน นะจะที่มีหูสองหูนี่คือโถใส่น้ำตาลเป็นน้ำตาลปอนนะ ด้านนอกนั้นเป็นเหยือกนมหรือเหยือกครีมเทียม นะท่านก็สามารถปรุงแต่งได้ นะ เสร็จ นะครับท่านก็ดื่มก็คือคน นะอย่าให้เกิดเสียงดังแบบที่ผมนำเสนอนั้นนะครับ แล้วก็วางแล้วยกขึ้นดื่ม นะครับ หูของถ้วยเนี่ยไปก็โอ้โหระหว่าง หูเนี่ยเล็กนะฮะท่านสามารถใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะหนีบที่หูนะฮะหนีบที่หู นะไม่จำเป็นต้องสอดเข้าไป นะฮะหนีบที่หูแล้วยกขึ้นดื่ม นะครับยกขึ้นดื่มได้นะ ระหว่างดื่มกาแฟเนี่ย ท่านดูแล้วว่าเหล้าหลังอาหารเขาอาจจะเสิร์ฟอีกห้องหนึ่งหรือกาแฟนี้อาจจะเสิร์ฟอีกห้องหนึ่งก็ได้ต้องดู นะต้องดูว่าผู้ที่เป็นประธานหรือผู้ที่เป็นเจ้าภาพนั้นจะชักชวนออกจากโต๊ะหรือยัง นะเมื่อถึงคอร์สของหวานคอร์สกาแฟเนี่ย ท่านต้องเตรียมเตรียม ผ้าเช็ดมือเนี่ยนะเตรียมพับไว้คร่าวๆหรือบางครั้งไม่พับเลยก็ได้นะแต่คนไทยเรานิยมค่อนข้างที่จะพับ เพราะดูแล้วค่อนข้างมองแล้วคนไทยเรามีมารยาทในการอ่อนโยนมีความสุภาพอยู่ในตัวเนี่ยน่าจะพับไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็วางบนตัก สังเกตคอยมองให้ดีว่าเจ้าภาพหรือประธานนั้นชวนออกจากโต๊ะ พอรีบ ท่านแสดงที่จะอาการลุกขึ้นออกจากเก้าอี้หรือจากโต๊ะนั้น ท่านก็ลุกขึ้นตามนะลุกขึ้นแล้วก็ผ้านั้นวางไว้ที่ข้างจานหรือวางบนเก้าอี้ก็ได้ นะแล้วก็ออกจากห้องไป ก็เป็นการจบ การรับทานอาหารแบบ วิธีการหรือการรับทานอาหารแบบตะวันตก นะที่สากลทั่วไปเขาถือปฏิบัติกัน นะครับ